มโนเหี้ยรีเครดิตอะ
ไปนั่งกอดไอติงไอตีแทนเพื่อน
อะไรปัญญาอ่อน
เอาอันนี้กูเปลี่ยนแล้วครับกูเปลี่ยนเป็นสองสองสองแล้วครับ
ไอเอฟ ไอเอฟมึงได้ยินปะวะ กูได้ยินอยู่คนเดียว
ไม่รู้รหัสลับ
เอาแชร์ไปครับ
ที่ถามเขาอุตส่าห์
แชร์ไปเพลงอะแชร์ไป ไอเอฟ
ตั้งแต่นู่นอะตั้งแต่กูเล่นวัดเวทอะ
หันกล้องให้ตรงไฟฉายกูหน่อยดิ
เออก็ผมไม่มีอะไรให้ใช้แล้วอะ
ยินไอ้กาย ไอ้กาย ไอ้กายมึงเข้ามาด่วนเลยพี่ยินตกบ้าน
เซฮายทักทายตัวเองหน้ากระจกกูตลกไอ้คนที่บอกว่ากูไม่เท่กูทนพิษพอลิตหึงคนคิดถึงกันนิดนิดมึงคิดนิดซิดชิดเพลงกูชิค สามหนุ่มพยักมังกรประคับประคองมึงอย่าขนองนักระวังรักจะซัดไปกองทำอาพับเงินอายัดยกกันมาเป็นกองทัพง่ายเหมือนคอนพับยิงเหมือนลูกซองชักอย่าขนองไปประลองรักเพราะว่าฝนฟ้ามันชักขนองนักมึงคอน่าจะรอรับอุเทศที่สัมผัสคำทำตามตำรับยังฟังคำดำรัสเหนือคำบัญญัติไม่จำกัดความเท่ตามลำดับมากำกับฟังรามคนสดับทำตามไปบำบัดกูสะบัดคารมกลายเป็นคาถาอาคมก็คงต้องหามตามทรงเท่ไม่ชอบมาพากลมากับเอฟสันและเคซิกทำโอฮิตกูฟิตจนติดลมบนโยกูเสิร์ฟลามยิ่งกว่าภัตตาคารให้พวกมึงศรัทธากูเหมือนกับองค์พระประธานกูไม่ค่อยเก่งแต่เรื่องสัมผัสกูนี่แหละพระอาจารย์เฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูเท่ว่ะเซฮายทักทายตัวเองหน้ากระจกกูตลกไอ้คนที่บอกว่ากูไม่เท่กูทนพิษเพราะฤทธิ์หึงคนคิดถึงกันนิดนิดมึงคิดนิดซิดชิดเพลงกูชิค
ก็พวกกูเท่อะ ฮะก็พวกกูเท่แล้วไงอะสัตว์ก็พวกกูเท่อะสัตว์เฮียก็พวกกูเท่ เท่มาเข้าใจปะ เอฟสันมาโชว์ smart กับ ดี ที เค หก บอกเลยว่าภาพจะไม่เก็บไว้ใน playlist เดินเท่แบบเอลวิส
ผมก็ประมาณประมาณ
เจอสาวบอก hey bitch
เกือบสองร้อยอ่ะ
Four in Bangkok City I'm Thai baby Come on who's wanna ride with me ผมยังแรปแบบ feel นอกแบบคิวชอบแบบชิลสไตล์ feel สบายสมองถ้าเดือดก็คิวกระจายสไตล์สยองให้มึงดูโฟกู you know old school กู no rule show ฟิโฟเดายากทำมึงเมามากสิ่งกว่าซิปโซจู I'm not so full but so cool like boss ผมแม่งเท่โดยไม่ต้องเข้าโชว์รูมเพื่อ drive Porsche ผมเดิน act เดินแรปเพลินไฟแช็กเบิร์นซิกเท่กับแจ็คสเปโร่แรปอยู่บน back Porsche ผมแรปเกินคิดผมฮิปเกินฟิปเกินตีลังกาไปซิกเธอและสาวๆคนไหนอยากคิด
เซฮายทักทายตัวเองหน้ากระจกกูตลกไอ้คนที่บอกว่ากูไม่เท่กูทนพิษเพราะฤทธิ์หึงคนคิดถึงกันนิดนิดมึงคิดนิดซิดชิดเพลงกูชิค
ก็พวกกูเท่ ฮะ ก็พวกกูเท่อะแล้วไงอะสัตว์ ก็พวกกูเท่ไง
What's up
เฮีย
buddy?
ก็พวกกูเท่ เท่เท่
ว้าว
เท่
ว้าว yeah beat chill ก็ไม่ใช่ว่า feel ดีแต่มึงโดนกูดีดจนปลิวยังเสือกจะมาบอกว่าคิวกันอีกกูโคตรหล่อสาวๆต่อกันเป็นสิบคิว
ไอซี
และกูว่ากูเท่สัตว์ตั้งแต่ flow ไปยัน feel beat ลีกออกอีกไอสัตว์ก็เขาบอกให้กูมาเท่ทำไมต้องแซวว่ากูมั่งติด drop beat วะแล้วทำไมสนิทก็ออกดิ
ค่าเน็ตเอา
ไม่ต้องให้สกิดให้บอกอีก แต่ถ้าพูดถึงว่า smart กูคิดว่าไม่ใช่มึงที่สอบติด โอเค stop คิด noise มีอยู่ใน short list น้อง ผิดน้อยชิดซ้ายและพี่ว่าไม่เหมาะกับฮิปฮอป
คุยกูไอ้เหี้ย
so don't copy this block มึงสงสัยว่าทำไมถึง flow มัน hit hard shit god มัน
เดี๋ยวมึง รู้เลย
flow กู with bot กู spit talk ในขณะที่ปากยังซิปวอต because of this flip น้องมึงฟังแล้ว
เดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงได้รู้เลยแล้วจะ
keep this voice ถ้าอยากจะเท่เหมือน Kaysix มึงต้อง practice วิธีเล่นกับศัพท์แล้วกูเดาว่าจบบาร์นี้มึงจะถามตัวเองว่าทำไมกูเท่สัสๆเลยวะ Yo.